หน้าเป็นหลุมสิวทำไงดี อยากรักษาให้หายต้องรีบทำความเข้าใจด่วนลำพังการต่อสู้กับสิวเพียงอย่างเดียวก็ยากมากพออยู่แล้ว แต่คนส่วนใหญ่กลับต้องเจอปัญหาที่หนักกว่านั้น คือหลุมสิวที่ไม่เพียงแต่ทำให้ผิวหน้าดูไม่สม่ำเสมอ และกระทบต่อบุคลิกภาพเท่านั้น แต่ยังบั่นทอนสภาพจิตใจอีกด้วย อีกทั้งปัญหายังเป็นหนึ่งในปัญหาผิวหนังอันดับต้นๆที่แก้ไขได้ยาก ต้องเสียทางเงิน และเวลาเพื่อลบภาพจำผิวหน้าเป็นหลุม และทำให้ผิวหน้ากลับมาเรียบเนียนเหมือนเดิม วันนี้ DSK Clinic คลินิกความงาม และผิวหนัง ที่เข้าใจหัวอกของคนที่มีปัญหาหลุมสิว อยากจะพาคนอ่านไปสำรวจต้นตอของปัญหาหลุมสิว พร้อมที่มาของหลุมสิวที่รักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักที มีอะไรบ้างไปอ่านกัน หน้าเป็นหลุม ปัญหาสุดกลุ้มของคนเป็นสิว เกิดจากอะไร หลุมสิว เกิดจากสิวที่อักเสบ และมีอาการอุดตัน ปกติในช่วงที่สิวหาย ร่างกายจะผลิตคอลลาเจนขึ้นใหม่สำหรับเติมเนื้อผิวให้เต็มเช่นเดิม แต่หากเกิดอุดตัน และอักเสบทำให้กระบวนการสร้างคอลลาเจนในบริเวณที่เป็นสิวเป็นไปได้ยากทำให้บริเวณนั้นไม่ได้รับการซ่อมแซมอย่างมีประสิทธิภาพ จนเกิดเป็นหลุมสิว หรือรอยแผลเป็นจากสิวได้ รอยแผลเป็นจากการเป็นสิว หรือหลุมสิวที่เห็นชัดบริเวณใบหน้าจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้หลายคนเสียความมั่นใจ ยิ่งไปกว่านั้นอาจเสียโอกาสในหน้าที่การงานบางประเภท รวมถึงอาจถูกอคติจากสังคม จนไม่กล้าออกไปใช้ชีวิตเจอผู้คนเลยก็ได้ หลุมสิว รักษาเท่าไหร่ทำไมไม่หายสักที คนไข้ที่เคยรักษาหลุมสิวมาก่อนแต่กลับไม่ได้ผลดีเท่าที่ควร คงกำลังสงสัยกันอยู่ ว่าทำไมรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หายสักที เสียทั้งเงิน และเวลา รวมไปถึงความมั่นใจที่เริ่มบั่นทอนลงเรื่อยๆ แต่รู้ไหมว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้การรักษาหลุมสิวไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวิธีการรักษาที่ไม่เหมาะสมกับประเภทหลุมสิว และสภาพผิวของแต่ละคน จนทำให้ผลลัพธ์ออกมาไม่ชัดเจน ไปจนถึงไม่ได้รักษาให้หลุมสิวนั้นดีขึ้น เช่นเดียวกัน ในการเลือกคลินิกรักษาหลุมสิว ก็ควรเลือกคลินิกที่ใช้เลเซอร์ที่ได้มาตรฐาน มีการสื่อสารที่ดีระหว่างหมอ และคนไข้ และที่สำคัญ ในระหว่างการรักษาหลุมสิว ก็ต้องไม่ลืมที่จะดูแลไม่ให้เกิดสิวใหม่ด้วยเช่นกัน เพราะหลายคนมัวแต่ใส่ใจแต่การรักษาหลุม จนลืมรักษาสิว ผิวหน้าก็ยากที่จะดีขึ้นได้นั่นเอง ประเภทของหลุมสิว หลุมสิวถูกแบ่งออกเป็น 3 ประเภท มีที่มาและลักษณะที่แตกต่างกันไป ดังนี้ 1 Rolling Scar มีลักษณะตื้นด้านบนผิวชั้นบน และมีพังผืดใต้ผิว จึงมีลักษณะเป็นคลื่นขนาด 4-5 มิลลิเมตร หลุมสิวประเภทนี้ที่มักเกิดขึ้นจากการแกะหรือเกาใบหน้า แต่สามารถรักษาได้ไม่ยากเพราะเป็นหลุมสิวระดับเริ่มต้นเท่านั้น 2 Baker's Scar คือหลุมสิวที่มีลักษณะความลึก 3-5 มิลลิเมตร ผิวยุบเป็นบ่อกว้าง และเห็นขอบหลุมบริเวณนั้นชัด โดยมักพบพังผืดอยู่ด้านใน ถือเป็นระดับหลุมสิวที่รุนแรงปานกลาง โดยมักเกิดจากสิวอักเสบขนาดใหญ่ และผลพวงจากโรคอีสุกอีใส 3 Ice Pick Scar เป็นลักษณะของหลุมสิวที่ปากแคบและลึกขนาดไม่เกิน 2 มิลลิเมตร ใครที่ชอบกดหรือบีบสิวอุดตันมักจะเจอกับหลุมสิวประเภทนี้ รวมถึงสิวอักเสบด้วย ลักษณะที่ลึกแคบของหลุมสิวประเภทนี้ทำให้รักษาได้ยาก หากเทียบกับหลุมสิวประเภทอื่นแล้ว หลุมสิวแบบนี้จึงนับว่ามีระดับความรุนแรงสูงสุดนั่นเอง 5 วิธีเก็บผักสมุนไพรให้อยู่นานเป็นเดือน เก็บผักผลไม้ให้อยู่นานๆผักผลไม้เป็นของกินที่เน่าเสียง่ายที่สุด หากคุณไม่มีวิธีเก็บที่เหมาะสม คุณจะเสียของฟรีๆเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา วันนี้ไทยนิวออนไลน์มี 5 วิธีเก็บผักสมุนไพรให้อยู่นานเป็นเดือน ฉบับเด็กหอเพิ่งเคยมีตู้เย็นทำยังไงไปดู วิธีเก็บผักสมุนไพร ให้อยู่นานเป็นเดือน ก็คือล้างทำความสะอาดข่าตะไคร้ใบมะกรูดมะนาวผึ่งข่าตะไคร้ใบมะกรูดให้แห้งนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดมาหั่นหรือเด็ดแบบที่เราจะใช้ทำต้มยำจากนั้นนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ถุงตามปริมาณทำต้มยำในแต่ละครั้งต้นหอมผักชีใบเลื่อยหั่นซอยตามขนาดที่ใช้แล้วควรตากแดดสัก30 นาทีหรืออบให้แห้งพอประมาณเพราะถ้าเราไม่ทำให้แห้งเวลาเราฟรีดมันจะเป็นน้ำและเกาะติดกันแพ็คถุงให้เรียบร้อยแล้วนำใส่กล่องที่มีฝาปิดนำไปแช่ช่องฟรีดเพียงเท่านี้ก็สามารถเก็บเครื่องต้มยำได้นานข้ามปี 5 วิธีเก็บผักสมุนไพรส่วนการเก็บมะนาวให้อยู่นานๆคือบีบน้ำมะนาวใส่ที่ทำน้ำแข็งที่แบ่งเป็นช่องๆแล้วนำไปแช่ช่องฟรีดเวลาจะนำน้ำมะนาวมาใช้ก็เอาออกมาแกะแล้วนำไปปรุงรสต้มยำคุณมีวิธีเก็บผักผลไม้ให้ใช้ได้นานเป็นเดือนยังไงกันบ้างร่วมพูดคุยกับเราได้ที่เพจไทยนิวออนไลน์หยิบออกด่วนของเจ็บอย่างไม่ควรแช่ไว้ตรงประตูตู้เย็น